การซื้อขายเมล่อนของคุณแก้วหรือนางสาวปคุณาบุญก่อเกื้อ เกษตรกรเจ้าของบ้านสวนเมล่อน อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทรา ยังคงเกิดขึ้นเป็นประจำทุกวัน หลังจากที่เธอประสบความสำเร็จจากการทำฟาร์มเมล่อนในพื้นที่ สี่ ไร่ สร้างรายได้เดือนละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อหนึ่งโรงเรือน โดยการควบคุมคุณภาพและรสชาติของเมล่อน จนทำให้ปัจจุบันบ้านสวนเมล่อนแห่งนี้มีออเดอร์เข้ามาจนผลิตไม่ทัน จากตลาดเล็กๆก็ค่อยๆขยายและเริ่มโตมากยิ่งขึ้น
การตลาดของที่นี่เริ่มต้นจากการโพสต์ขายออนไลน์ หลังจากนั้นก็จะมีลูกค้าสั่งสินค้าออนไลน์เข้ามาเพื่อเอาการตลาดนำการผลิต ส่วนการดูแลเมลอนของที่นี่ก็ง่ายนิดเดียวเพียงแค่ใช้เทคโนโลยีในการสั่งการ ทั้งการรดน้ำการตรวจความชื้นของดิน เพื่อเป็นการลดต้นทุนในการผลิต
นอกจากการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยลดต้นทุนในฟาร์มแห่งนี้แล้ว คุณแก้วยังเพาะไส้เดือนขายกิโลกรัมละ ห้าร้อย บาท และนำมูลของไส้เดือนมาเป็นปุ๋ยใส่ให้กับต้นเมลอนภายในฟาร์มแห่งนี้ จะได้ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยจากที่อื่น เพื่อเป็นการลดต้นทุนการผลิตได้อีกทางหนึ่ง และมูลของไส้เดือนยังสามารถขายได้กิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท สร้างรายได้เพิ่มเติมให้กับคุณแก้วอย่างน้อยวันละ สามร้อย บาทสำหรับจุดเริ่มต้นของการปลูกเมลอนที่ฟาร์มแห่งนี้ เกิดจากการที่สามีของคุณแก้ว ซื้อเมลอนลูกละ สามพัน บาท กลับมาฝากจากประเทศญี่ปุ่น เธอจึงมีความคิดที่จะปลูกเมลอนปลอดสารให้สามีและลูกไว้รับประทาน โดยเริ่มจากลงทุนทำโรงเรือนแรกด้วยเงิน สามพัน บาท จากไม้ไผ่ มุ้ง และพลาสติกคลุม เพื่อไม่ให้แมลงเข้ามารบกวน เมื่อผลผลิตออกก็แจกจ่ายให้กับเพื่อนๆและคนรู้จักจนมีกระแสตอบรับที่ดีในเรื่องของรสชาติ คุณแก้วจึงเริ่มขยายโรงเรือนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนปัจจุบันฟาร์มแห่งนี้มีโรงเรือนมากถึง ยี่สิบ โรงเรือน
เริ่มต้นเดิมทีน่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะของทางกระทรวงอะค่ะเข้ามาเข้ามาที่ฟาร์ม แล้วก็มาเห็นว่าเราเป็นเกษตรกรที่ทำจริงนะคะแล้วก็กล้าที่จะกลับมาเป็นเกษตรแล้วทุกวันนี้แก้วพูดได้เลยว่าเวลาแก้วไปที่ไหนแก้วพูดได้เต็มปากว่าฉันเป็นเกษตรกรนะคะเป็นอาชีพที่ภูมิใจที่สุดตั้งแต่ทำมาทั้งหมดนะคะแก้วก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นพนักงานโรงงานเหมือนกันเช้าตอกบัตรเย็นตอกบัตรแต่อยู่นี่เราไม่ได้ใช้แค่เป็นเกษตรนะเราต้องมีการวางแผนด้วยทุกสิ่งอย่างเราทุกศาสตร์ที่เรียนมาเอามาใช้ในฟาร์มเราได้ทั้งหมดเลยนะคะ
ที่ฟาร์มแห่งนี้ไม่ได้ปลูกแค่เมลอนเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ยังมีการน้อมนำหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาปรับใช้ โดยการแบ่งพื้นที่ออกเป็น สามสิบ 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 และ สิบ สามสิบ แรกเป็นพื้นที่สำหรับรองรับผู้คนที่มาดูงานและร้านขายผลผลิตจากสวนของตัวเอง สามสิบ ที่สอง ปลูกเมลอนและพืชผักสวนครัว อย่างมะเขือเทศและถั่วฝักยาว สามสิบ ที่สาม สร้างเป็นพื้นที่เศรษฐกิจพอเพียง เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่และบ่อปลา ส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็สร้างเป็นที่อยู่อาศัยของครอบครัว ซึ่งการทำเกษตรแบบนี้จึงทำให้เธอมีรายได้ทุกวันและหมุนเวียนตลอดทั้งปี
หลังจากที่คุณแก้วทำฟาร์มเมลอนของตัวเองจนประสบความสำเร็จ จึงมีการรวมกลุ่มกันกับคนในชุมชน เพื่อก่อตั้งเป็นสหกรณ์ผู้ปลูกผักปลอดภัยสูงจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งผู้ที่เข้าร่วมโครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้าน สานต่ออาชีพการเกษตร ก็จะได้รับสิทธิประโยชน์มากมายจากสหกรณ์อาทิเช่น ได้รับการอบรมการประกอบอาชีพทางการเกษตรที่สนใจ ตั้งแต่การปลูกพืช การทำประมงไปจนถึงการทำปศุสัตว์ พร้อมวางแผนการผลิต โดยมีผู้เชี่ยวชาญคอยเป็นพี่เลี้ยงระหว่างการผลิตไปจนถึงการตลาด สนับสนุนองค์ความรู้การใช้เทคโนโลยี เครื่องมือการผลิตและการแปรรูป เพิ่มโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำ และที่สำคัญได้กลับมาใช้ชีวิตกับครอบครัว และมีรายได้ที่มั่นคง คุณแก้วจึงเป็นตัวอย่างของคนรุ่นใหม่ ที่เป็นต้นแบบให้กับใครอีกหลายๆคน ที่ได้มองเห็นโอกาสในการกลับคืนสู่ถิ่นฐาน เพื่อสานต่ออาชีพเกษตรกรจากรุ่นสู่รุ่น